กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ค่ะ วันนี้วันจันทร์เราคุยกันเรื่องของประกันต่างๆ รวมถึงเงื่อนไขต่างๆ กฎเกณฑ์กฎระเบียบใหม่ที่ออกมานะคะ
โดยเฉพาะกับไอ้นี่นะฮะโควิด สิบเก้าเนี่ยนะฮะว่าคือมันจะมีลักษณะของการประกันสุขภาพนะที่อยู่ภายใต้สัญญาพ่วงของประกันชีวิตเนี่ยนะฮะซึ่งอันนั้นเขาคือจะต้องดูแลเรื่องการรักษาพยาบาล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่นี้หลังจากที่สถานการณ์ของโอมิครอนมันระบาด รวดเร็วเนี่ยแล้วก็มีผู้ติดเชื้อง่ายแต่อาการไม่รุนแรงเนี่ยก็เลยมีการพูดคุยกันเข้าใจว่าสมาคมประกันชีวิตก็อาจจะขอทางคปภ.ว่าเอ๊ะถ้ากรณีอยู่
ติดง่าย ค่ะ
Home Isolation อยู่ Hospital เนี่ยไม่จ่ายได้ไหม
ค่ะ อืม
นะก็จะรับผิดชอบเฉพาะในส่วนที่มีการ admit ซึ่งมันก็มีเกณฑ์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาเมื่อ
Admit
สี่ มกราคมว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าจะ
ค่ะ
admit เนี่ยมันจะต้องมีเกณฑ์อะไรยังไงใช่ไหม
ต้องมีเกณฑ์ดังนี้ อ่าไข้ขึ้นสูงกว่าเท่าไร
อ่า
หายใจเกินเท่าไร
ตอนนี้ ก็ เขาก็แจ้งหนังสือเวียนไปยังบรรดาบริษัทประกันต่างๆแล้วแล้วก็คาดว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เนี่ยก็อาจจะมีเอ่อไอ้เรื่องนี้ออกมาแต่ว่าที่เราชวนคุยก็คือว่าเอ๊ะแล้วทางกปภ.ทราบหรือเปล่าทราบหรือยังอนุมัติแล้วหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะแล้วที่จะคุยต่อเบรกสองนี่ก็คือว่าเอ๊ะมันจะพัวพันไปถึงเจอจ่ายจบด้วยไหมเพราะว่าถ้าจะใช้เกณฑ์แบบนี้ มันก็อาจจะมีทางบริษัทประกัน ชีวิตประกันวินาศภัยที่มีเจอจ่ายจบเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าอ่าถ้าเป็นอย่างนี้เอ่อกรณีที่เข้า Home Isolation
ค่ะ กับ Hospitel
หรือ Hospital เนี่ยเขาก็ไม่ถือว่าเขาต้องอยู่ under การ
ถไม่ต้องไปจ่ายสินไหมทดแทน
จ่าย สินไหมหรือเปล่านะฮะมามาสอบถามแนวคิดกับทาง
อืม คุณสาธิต
คุณสาธิตกันต่อสวัสดีครับ
คุยกันต่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโก้คุณเล็กและท่านผู้ฟังอีกครั้งครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้คำถามที่ผมก็ตั้งเป็นประเด็นต่อเนื่องว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าสมมติว่าคปภ.ยอมนะฮะแล้วก็ทำทำได้ในส่วนของประกันสุขภาพเนี่ย มันจะลามไปถึงเจอแต่จบด้วยไหมอ่าคุณสาธิต
คือตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าลาม
อืม
นะครับ
อืม
เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าที่หนึ่งเลยคือเจอจ่ายจบเนี่ย มันไม่ได้สนใจเรื่องว่าแอดมินไม่แอดมิน
อืม
อืม
มันสนใจแค่ว่าเจอปุ๊บจ่าย
อืม ถ้าคุณติดปุ๊บจ่าย
อืม
อ่า
ทันที
ติดปุ๊บจ่ายเลยทันที
ค่ะ
เมื่อติดปุ๊บจ่ายเลยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นขอแค่ติดก็พอ
อืม
นะครับเมื่อขอแค่ติดเนี่ยตอนนั้นก็คุยกันละเคยมีข่าวเหมือนกันว่าเอ๊ะติดยังไงยังไงถึงจ่าย
ต้องดูว่า
อ่า
เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซีอาร์
อืม
หรือต้องถึงขั้นแอดมิดอ่า
อ่า หมอบอกอะไรเนี้ยใช่นะครับคือตอนเมื่อผมจะไม่ผิดเลยเนี่ยสรุปสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือ
อืมอืม
ต้องผ่านต้องต้องผ่านเขาเรียกอะไรสถาบันสถานสถานพยาบาลเนี่ยพวก
ต้อง ต้องมีใบรับรองแพทย์อ่ะใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ต้องมีแบบรับรองแพทย์
อืม
แค่ เอ ที เค อะไรอย่างเงี้ยไม่นับคือพูดง่ายๆว่าต้องหมอบอกว่าหมอต้องตรวจด้วย
อืม
อาร์ พี ไอชื่อยาวๆแน่นะครับ
อาร์ทีพี ซีอาร์
แล้วก็
ค่ะ
อ่า
อาร์ พี พี อาร์ แล้วก็มีมีใบรับรองแพทย์
อ๋อ
อันนั้นแหละเขาถึงจ่าย
อ๋อ
นะครับซึ่งจริงๆไอ้เงื่อนไขตรงนี้มันมันเบา
ค่ะ
อืม
มันเบากว่ากว่ารักษาพยาบาลเยอะเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันไม่สะเทือนเพราะอะไรเพราะมันมันดีคือผมมองในฐานะผู้ประกันเนี่ยมันมันดีกว่าอยู่แล้ว
อืมอืม
อือ ๆ ๆ
อ่า
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้มันดีกว่าตรงจุดนี้มันก็เลยเป็นตัวเนี้ยแต่ไอ้เจเจแต่จบมันก็เลยเป็นปัญหาไง
อืม
นะครับ
อืม
เป็นปัญหาเพราะว่านิยามอ่ะคือเราเราคือพวกนี้ผมชอบประโยคนึงนะที่เขาบอกว่าความชัดเจนคือพลังอะไรเนี่ย
ฮะ
คือทุกอย่างถ้ามันชัดเจนเนี่ยมัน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 จะจบ
อืม
ใช่ไหมครับอย่างอย่างเพราะฉะนั้นนิยามของไอ้ตัวตัวจ่ายจบอ่ะก็คือคือเนี่ย คือไอ้หมอต้องบอกอะไรหรือว่ามี อาร์ที
ค่ะ
พี ซี อาร์ ต่างๆว่าไปนะครับแต่มาตอนหลังที่ประกันโควิดอันที่สองที่หลักตอนหลังยุคหลังที่ออกมาพวกเจอจ่ายจบเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นโคม่าเท่านั้น
อืมอืม
อืม ๆ
อ่านิยามก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
อืม
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องเจอจ่ายจบนี่เป็นไงบ้างฮะก็ล่าสุดนี่เท่าที่เราทราบก็อาคเนย์เขาก็ออกหนังสือไปถึงบรรดาผู้เอาประกันว่าเขาจะยินดีคืนเบี้ยให้เต็มตามจำนวนใช่ไหมฮะ
อืมอ่ะ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นความพยายามที่จะโอนถ่ายใช่ไหมก็คือส่วนหนึ่งโอนถ่ายกรมธรรม์ที่มีอายุในส่วนอื่นไปละก็อันนั้นเขาก็พยายามจะไปหาบริษัทประกันรับช่วงต่อ
ครับ ครับ คือ
ส่วน
อืม
เอ่อกรณีของเจอจ่ายจบเนี่ยเนื่องจากที่พูดกันก็คือมันคงหายากใครจะมารับโอนถ่าย
ค่ะ
ก็ต้องพยายามหาทางจบกับผู้เอาประกันก็เลยเสนอเงื่อนไขว่าเอางั้นถ้าเกิดว่ามายอมยกเลิกเนี่ยก็จะคืนเบี้ยให้ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้แบบเต็มเต็มจำนวนอ่า
คือ อืม
อืม
คือตรงนี้นะครับต้องเรียนนิดหนึ่งคือกรณีของตัวเจอจ่ายจบเลยเนี่ยนะครับตอนนี้ที่มันเป็นประเด็นที่คุยกันเยอะๆเลยก็คือเคสของอาคเนย์ประกันภัย
อืม
นะครับกับไทยประกันภัย
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ตรงนี้มันต้องขอเคลียร์จริงๆเลยนะเพราะเพราะผมเจอเพื่อนเนี่ย เจอหลายๆคนเจอทั้งลูกค้าเจอเพื่อนเนี่ยคุยกันแล้วงงๆแบบคือสับสนกันเยอะ
อืม
อาคเนย์ประกันชีวิตกับอาคเนย์ประกันภัยนี่คนละยี่ห้อ
คนละเจ้ากัน อืม
ค่ะ
คนละเจ้ากันไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับอาคเนย์ประกันถึงแม้เจ้าของเดียวกันไม่เกี่ยวกัน
อืมอืม อืมอืม อืม อืม
อืม ๆ
ไทยประกันภัยกับไทยประกันชีวิตก็ไม่เกี่ยวกัน
อืม
นะครับไทยประกันภัยไม่เกี่ยวอะไรกับไทยประกันชีวิตเลยเจ้าของคนละคนกันเลย
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ยอมรับนะว่าคนก็จะสับสนเพราะชื่อมันชื่อเดียวกัน
อืมอืม
อืม ๆ
นะครับทีนี้กลับมาตรงนี้ต่อเลยเนาะในเคสตรงนี้อย่างนี้นะครับอย่างเช่นของอาคเนย์ประกันภัยอย่างนี้นะครับเขาก็พูดง่ายว่าเขาใช้วิธีขอเลิกกิจการ
ค่ะ
อืม
นะครับเหมือนที่เราคุยกันครั้งที่แล้วเลยก็เหมือนกับขอการุณยฆาตก็คือพูดง่ายว่า ขอขอฆ่าตัวตายอะไรเอาง่ายๆ
อืมอืมอืม
อืม
นะครับเพราะว่ายิ่งยื้อไปนานๆเนี่ย
ยิ่งเจ็บตัวหนักกว่านี้นะ
ยิ่งเสียหายเยอะ
อืม
อืม
อ่ายิ่งเจ็บตัวกันเยอะ ทีนี้เวลาเขาขอขอการุณยฆาตเลยคือขอหยุดตัวเองอ่ะคปภก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ย ถ้าคุณจะหยุดตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะต้องเคลียร์ภาระเจ้าหนี้ออกไปทั้งหมดก่อน
อืม
ทีนี้ภาระเจ้าหนี้ที่คปภซีเรียสเลยเนี่ยก็คือผู้เอากรมธรรม์
อืม
อืม
คนที่ถือประกันของอาคเนย์
ค่ะ
อืม
นะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณอยู่สิบล้านกว่าฉบับ
ฮะ
สิบล้านกว่าฉบับตรงนี้เนี่ยนะครับประมาณรู้สึก สิบจุดห้า ได้ประมาณนั้นนะครับโดยที่ แปดจุดหก เนี่ยเป็นนอนโควิด
อืม
นะครับ
อืม
กับ หนึ่งจุดแปด เนี่ยเป็นพวกโควิด หนึ่งจุดแปดล้านฉบับนี่เป็นพวกโควิด
อืม
ค่ะ
อืม
ทีนี้ไอ้พวกโควิดก่อน พวกโควิดอะไรเนี่ยถ้าทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยอาคเนย์ก็ต้องจ่ายเกิดมีคนป่วยเยอะๆนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมีคนมีคนทุจริตเยอะๆเนี่ย
อืม
นะครับ มันก็จะทำให้เขาต้องจ่ายสินไหมไปเยอะ
อืมอืม
อืม
นี่จ่ายสินไหมไปเยอะเนี่ยเงินเขามีอยู่แค่ประมาณ พันแปด พันแปดร้อยล้านบาท
ค่ะ
อืม
นะครับตอนนี้เขามีทรัพย์สินสุทธิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย ล้านบาท
อืม
สุดท้ายมันจะไม่พอเพราะต้องไปจ่ายพวกนี้เยอะเยอะแยะไปหมด
ฮะ ฮะ
ทางอาคเนย์ก็เลยประกาศเลยว่าอ้าละ ใครที่กรมธรรม์ยังไม่ครบอายุคือเพื่อว่าคุณไม่คุณไม่ติดโควิด
อืม
แต่คุณถือประกันของอาคเนย์อยู่
ค่ะ
เรารับซื้อคืน
อืม
คืนเบี้ยให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
อืม
สมมติเบี้ยเราจ่ายอยู่ที่ห้าร้อยบาทก็คืนให้ห้าร้อยบาทเลย
ค่ะ
อืม
นะครับมันก็จบกันไปเลยก็คือพูดง่ายๆว่าหยุดเลือด
ฮะ
นะครับทีนี้เราหยุดเลือดตรงนี้ถามว่าดีไหม มันก็มองสองมุมเนาะ ถ้ามองในมุมของคนที่สุจริตเลยนะอย่างผมว่าผมซื้อประกันเพราะสุจริตเลย
อืม
ค่ะ
คือไม่ได้กะรวยไม่ได้กะรวยจากการซื้อประกัน
ติดโควิด <chuckles>
อืม
อ่าผมกะว่าเผื่อติดโควิดผมจะได้มีเงินไปรักษาโรงพยาบาลที่ผมแบบสมมติผมอยากจะรักษาโรงพยาบาลเอกชนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ผมได้มีเงิน ทีนี้เวลาเขาประกาศนี้ปุ๊บเนี่ยคนที่สุจริตเนี่ยก็อาจจะก็อาจจะเลือกทางขอคืนเบี้ย
ครับ
อืม
นะครับ ทำไมถึงอยากจะเลือกขอคืนเบี้ยผมยกตัวอย่างผมเลยนะ ผมซื้อประกันโควิดเนี่ยกับเดอะวันประกันภัย
อืม
นะครับไอ้ที่โดนปิดไปเนี่ยผมซื้ออยู่
อืม
อืมค่ะ
จริงๆเพิ่งรู้ด้วยว่าซื้อของมันนะนะครับตอนที่กองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยส่งจดหมายมา
อืม
เพราะตอนเราซื้อเราก็ซื้อผ่านโบรกเกอร์เราก็ไม่ได้ดูยี่ห้อเท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่า
ทีนี้ตอนที่เขาส่งจดหมายมาทางกองทุนประกันวินาศภัยส่งจดหมายมาเนี่ยบอกว่าประกันที่ผมซื้อจากเดอะวันเนี่ย
ฮะ
นะครับเดอะวันมันยกเลิกเลิกโดนเพิกถอนอนุญาต
ปิดกิจการไปแล้วอ่า
อืมค่ะ
อ่าปิดกิจการไปแล้วให้ผมจะได้รับเบี้ยคืนตามส่วนของเวลาที่เหลืออยู่
อืม อืม
อืม
ทั้งหมดเป็นเงินถ้าจำไม่ผิดนะครับหกสิบเก้าบาทห้าสิบสามสตางค์
อืม
อืม ๆ ๆ
ไอ้เราก็นั่งคิดในใจหกสิบเก้าบาทห้าสิบสามสตางค์มันก็ไม่ได้เยอะหรอก
ค่ะ
อืม
นะครับ ทีนี้ตอนที่เราได้รับจดหมายเนี่ยรู้สึกจะประมาณปลายเดือนมกรา
อืม
เขาบอกว่าผมจะมีสิทธิ์ทำเรื่องทำเรื่องนะยื่นเรื่องเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม
ยี่สิบเอ็ด มกราที่ผ่านมาเนาะ
อ่า
ค่ะ
เอ้ยยี่สิบเอ็ดมกราที่ผ่านมาใช่
ค่ะ
นะครับผมก็รอเวลาเลยนะ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปุ๊บผมก็เข้าอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ
อืม
อืม
ทำเรื่องยื่นเลย
อืม
ค่ะ
ทำเรื่องยื่นไปปุ๊บก็กรอกข้อมูลครบทุกอย่างแล้วกรอกเสร็จปุ๊บก็บอกเลยนะครับบอกว่ายอดเบี้ยที่ที่ให้แจ้งยอดเบี้ยที่เราจะได้คืนด้วย
อืม
อืม
เราก็ดูในตัวจดหมายที่เราได้มาจากกองทุนประกันวินาศภัย
ค่ะ
ในหกสิบเก้าบาทห้าสามตังค์ เราก็ใส่ไปเลยนะครับหกสิบเก้าบาทห้าสามตังค์ ใส่ไปเสร็จปุ๊บระบบมันก็เด้งกลับออกมาเลย
อืม
สิบสามบาท
อืมทำไมมันเหลือสิบสามบาท
คือพูดว่า เออมันเหลืออยู่สิบสามบาท
อืม
ค่ะ
ที่เหลืออยู่สิบสามบาทเนี่ยผมก็งงอันดับแรกที่ผมงงเลยก็คือว่า ตัวเลขจากกองทุนประกันวินาศภัยที่ที่มาหกสิบเก้าบาทอ่ะมันควรจะนิ่งแล้วไง
อืม
อืม
มันควรจะนิ่งที่จุดนั้นละ
ค่ะ
เพราะว่าประกันเนี่ยมันหยุดความคุ้มครองไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับพูดง่ายๆว่าถ้าผมไปติดโควิดหลังจากที่ เดี๋ยววันเดิมยกเลิกกิจการเนี่ย ผมก็เคลมไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืม
อืม
อ่าเพราะว่ามันมันหมดความคุ้มครอง
อืม
แล้วเมื่อหมดความคุ้มครองคำนวณเบี้ยมันก็ต้องอยู่ตรงตรงจุดนั้นไง
ค่ะ
อืม
นะครับผมผมก็ให้ยังไงผมควรได้เงินคืนที่หกสิบเก้าบาท
ฮะ
แต่ปรากฏว่าผมได้เงินคืนแค่สิบสามบาท
อืม
ที่ได้เงินคืนแค่สิบสามบาทเนี่ยเราผมกรอกทางอินเทอร์เน็ตเสร็จนะครับมันไม่จบแค่นั้นนะ
ค่ะ
ผมจะต้องปริ้นเอกสาร นะครับเอาต้องปริ้นกรมธรรม์ใส่ซองส่งไปรษณีย์ไปให้ทางกองทุนประกันวินาศภัยอีก
อืมมีค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายซึ่งสิบสาม
อ๋อ
ค่าใช้จ่าย
บาทไม่คุ้มแน่เพราะต้องส่ง อี เอ็มเอส
นี่
อีกอืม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 
ใช่ คือแค่ค่าไปรษณีย์นะครับไม่ต้องคิดถึงค่าเสียเวลาหรือค่าน้ำมันรถที่ต้องขับไปไปรษณีย์นะ
อืมค่ะ
อืม
มันไม่คุ้มเลย
อืม
ไม่ไม่คุ้มปุ๊บผมก็ยกเลิกช่างมันไปเลยดีกว่า
อืม
อ่าอ่า
ก็เลยไม่เอาเลย
นะครับ
สิบสาม บาทนั้นก็คือไม่เอาเลย
ใช่
แต่นี้จะแสดงให้เห็นว่า
ไม่เอาเลย
ถ้าปล่อยจนเขาเจ๊งเนี่ย
อา
อืม
ก็ได้เท่านี้
มันจะได้แค่นี้
เพราะว่ามันจะได้คืนเฉพาะเอ่อกรมธรรม์ไอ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 ส่วนต่าง
ใช่
ระยะเวลาที่เหลือ
ที่เหลือ อืมใช่ไหม
แล้ว
ใช่
จาก หกสิบเก้า เหลือแค่ สิบสาม บาท เขาหักอะไรไประหว่างทางอีกอะ
อ่าอันนั้นไม่รู้
เนี่ยผมไม่รู้เขาเอง
อืม
นะครับอาจจะเป็นแบบว่าความคุ้มครองหรืออะไรเราก็ไม่รู้แต่เรารู้อย่างนี้คือเราได้เงินเพียงแค่สิบสามบาท
อืมอืมอืม
อ่าแต่ถ้าเราขอคืนเบี้ยเนี่ยเราได้เต็มเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
อาจจะมีหักส่วนหนึ่งนิดนึงนะครับมายกตัวอย่างเลยก็ได้ อย่างกรณีของอาคเนย์ประกันภัยเลยเนี่ย นะครับณวันนี้เลยนะนะครับณวันนี้เลยเนี่ยตอนที่เราขอคืนเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราขอคืนเบี้ยโควิดเขาคืนให้เต็มนะ
อืม
อืม
แต่ถ้าเราขอคืนเบี้ยพวกนอนโควิด เขาจะคืนให้ตามส่วน
ค่ะ
อืม
นะครับผมเองผมก็ซื้อประกันรถยนต์กับอาคเนย์ประกันภัย
ค่ะ
อืม
นะผมซื้ออยู่เนี่ยตอนที่ผมซื้ออยู่เนี่ยใช่ไหมครับ ผมเพิ่งจ่ายเบี้ยเลยนะไปห้าพันเก้าร้อยบาท
อืม ฮะ
จ่ายเบี้ยไปปึ้งปุ๊บวันรุ่งขึ้นอาคเนย์ประกันภัยประกาศเลย
อืม
อืม
ขอยกเลิกกิจการแล้วเรา
อืม
อืม
ก็บอกโอ้โหทำไมซวยขนาดนี้ล่ะ
<laughs> เรียกว่าประสบการณ์จะได้มีเรื่องมาเล่าไง
คือถ้าเกิดเขา
<chuckles>
เออจริงคือแบบเราก็แบบหืมถ้าเขาประกาศเลยวันนี้สักสองวันนะผมผมจะได้ไม่ต้องซื้อ
เออ
อืม
นะครับ
เออ
อืม
อ่าแต่ตอนเออเราก็ซื้อไปแล้ว
อืม
ที่ซื้อไปแล้วเนี่ยความคุ้มครองของประกันรถยนต์ที่ผมซื้อเนี่ยมันจะคุ้มครองที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อืม
ค่ะ
เอ้ยผมซื้อหมดตอนนี้จ่ายเบี้ยห้าพันแปด
อืม
นะครับจ่ายเบี้ยห้าพันแปด คุ้มครองที่หนึ่งกุมภาพันธ์ คุ้มครองวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปึ้งเอาละ ผมวันประมาณปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปลายเดือนมกราที่ผ่านมาผมก็ทำเรื่องขอยกเลิกกรมธรรม์เลย
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะเรารู้ว่ายังไงประกันภัยก็จะยกเลิกอยู่แล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหมครับถึงยกเลิกอยู่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า กรมธรรม์ของผมยังคุ้มครองอยู่นะมันก็คุ้มครองแหละเพราะว่าอาคเนย์ประกันภัยตอนนี้เนี่ยก็ไปคุยกับอีกสามสิบเอ็ดบริษัท
อ่าจะโอนอ่า
อืม โอนกรมธรรม์อื่น
จะโอนกรมธรรม์ไป
ๆของเราไป อืม
อ่าแต่ที่เราโอนกรมธรรม์ไปเลยเนี่ยประเด็นเลยก็คือว่าอ่ะแล้วเราอยากคือเนื่องจากรถคันนี้เนี่ย รถคันนี้ของผมเนี่ยลูกสาวเป็นคนใช้
อืม
ค่ะ
ลูกสาวเป็นคนใช้แล้วก็กังวลบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้เกิดเจออุบัติเหตุขึ้นมา
อือ ๆ
ต้องเข้าอู่เข้าอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะเคลมลำบากหรือเปล่า
อืม
อ่าจริงๆเขาก็ยืนยันนะครับว่าเคลมไม่ลำบากแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจไง
อืมอืม
นะครับ ผมก็ทำเรื่องยกเลิก เมื่อทำเรื่องยกเลิกเนี่ยผมทำเรื่องยกเลิกวันที่สามสิบเอ็ดมกรา
อืม
ฮะ
ค่ะ
อ่าแต่ไอ้ตัวนี้มันเริ่มคุ้มครองวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าทอนวันเนี่ยผมไม่โดนทอนวันแน่นอน
อืม
อืม ๆ
อ่าใช่ไหมครับผมทำเรื่องเสร็จปุ๊บปุ๊บวันที่สองกุมภาพันธ์เขาคืนเงินผมเลยนะ
ได้เต็มเลยใช่ไหมคะ?
อืม
อ่า เกือบเต็มคือของผมจ่ายเบี้ยไปห้าพันแปดเขาคืนให้ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามบาท
อ๋อ หักไปสี่สิบเจ็ด
อืม
คือหายไปอยู่ประมาณสี่สิบกว่าบาทก็จะเป็นเรื่องของค่าไปค่าเอกสารเอกสารอะไรต่างๆที่มันมี
บาท ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่าใช้จ่ายเขาหักออก
อืม
อืม
อันนั้นโอเคเรารับได้
ครับครับ
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมว่าโอเค
อื
อืมแ
ม
นะครับ
ต่นี่ปัญหาคือมันจะมีคนคืนเบี้ยเยอะไหมอ่ะแล้วถ้ามันคืนไม่หมด
แต่ก็มี เชิญครับ คือ
มันก็ยังเอ่อเลิกกิจการไม่ได้
อ่า คือถ้าคืนไม่หมดใช่ไหมครับคืออย่างนี้ผมมองนะ ตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนเขาแยกเหมือนกับแยก bad bank good bank อ่ะ
อืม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 
ค่ะ
ใช่ไหมครับ bad bank good bank พวก non โควิด good bank
ฮะ
ก็แยกไปให้พวกสามสิบเอ็ดบริษัทไปเลย
อ่า
สามสิบบริษัทรับไปหมดเลย
ครับ
นี่สามสิบเอ็ดบริษัทรับไปหมดปุ๊บก็เสียแต่ bad bank ก็คือพวกโควิดละ
อืม
นี่เมื่อเสียแต่พวกโควิดซึ่งตรงจุดนี้ผมว่าเผลอๆเลยนะครับ แต่สมมติว่าตอนที่เขาจ่ายเบี้ยออกไปเอาเนี่ยตอนที่เขาโอนกรมธรรม์ออกไปเนี่ย
อืม
กรมธรรม์เนี่ยมันคือภาระหนี้สิน
อืม
อืม
อ่าถ้าสมมติว่าเวลาผมโอนกรมธรรม์นะครับพวกนอนโควิดไปให้บริษัทประกันอื่น ผมต้องโอนเบี้ยตามไปด้วยนะ
ค่ะ
อืม
เพราะเพราะว่าบริษัทอื่นมันต้องรับภาระหนี้สินเขาบอกว่าผมจะรับภาระหนี้สินผมก็ต้องโอนเบี้ยให้ผมด้วยเพราะฉะนั้นพันแปดร้อยล้านบาทแบบมันจะลดลงไปเรื่อยๆ
ฮะฮะ อืมอืม
ไอ้ที่เป็นทรัพย์สินสุทธิมันก็จะลดลงตามไปด้วยนี่เริ่มมาตามไปด้วยมันก็จะเหลือเงินไม่เยอะละ
ครับ ฮะ
อืม อือ
นี่เหลือเงินไม่เยอะปุ๊บเลยเนี่ยผมว่าถึงจุดนั้นถ้าในพอร์ตส่วนใหญ่เลยเนี่ย คือพวกโควิด เดานะนี้เดาเลยนะ
อืม
นะครับถ้าไม่เลิกกิจการก็คือรอโดนเพิกถอนใบอนุญาต
อืม
อืม
ก็คือรอให้เพิกถอนไปเลย
อืม
นะครับเมื่อเพิกถอนไปเลยเนี่ยคนที่ติด
ค่ะ
โควิดในช่วงช่วงระหว่างทางเนี่ยสมมติติดโควิดในช่วงระหว่างทาง
อืม
คุณอาจจะได้สินไหม ก็ต้องไปรอกองทุนประกันวินาศภัยละ
เออ ใช้เวลาอีกตั้งเท่าไร
อืม
อ่า
ก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ หรือว่าคนที่จะรอเบี้ยคืนคุณก็ไม่มีทางได้เบี้ยคืนเต็มห้าร้อยเต็มเต็มจำนวนที่คุณจ่ายหรอก
ค่ะ
ครับ
ไม่มีทางเลย
อืมอืมอืม
อืม
นะครับ
อืม
อืม
แต่เขาพูดอย่างนี้นะเกิดเขาสมมติว่าเหลือแต่เหลือแต่เฉพาะโควิดแล้ว แต่เขาขอยกเลิก อันนี้เขาขอยกเลิกเกิดแล้วคปภยอมให้ยกเลิกโดยที่ไม่ต้องโดนเพิกถอนใบอนุญาต
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ครับตรงจุดนี้เลยเนี่ยทางอาคเนย์เขาก็ประกาศเหมือนกันว่าเขามีเงินมากพอที่จะจ่ายสินไหมให้
อืม
อืม
นะครับแต่มันบนตัวเลขคนเคลมวันนี้นะ
อืม
อืม
นะครับเกิดสมมติคนเคลมไปเยอะๆ
ค่ะ
เกิดสมมติว่า เกิดสมมติว่านับจากวันนี้ไปจนถึงประมาณมิถุนายนเขาจะจบประมาณมิถุนายนเนี่ยเบี้ยที่เขาเอ้ยกรมธรรม์ที่เขาถืออยู่ที่มีอยู่เนี่ย
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะครับเกิดช่วงนี้มีคนเคลมเยอะๆอาจจะไม่พออาจจะต้องโดนยกเลิกกิจการก็เป็นไปได้หมด
อืม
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 อืม อืม
แต่ดูแต่ดูตามตามทางแล้วเนี่ยอ่ะสมมุติว่าเราบอกว่าไอ้ตัว นอนโควิดเนี่ยโอนโอนถ่ายไปได้หมดก็เหลือแบดแบงก์ก็คือไอ้ตัวโควิดซึ่งมีประมาณล้านแปดล้าน
ใช่ครับ
ค่ะ
แปดทีนี้ไอ้ล้านแปดเนี่ยเอาละอ่าบอกว่าคืนเบี้ยเต็มจำนวนก็ตามเนี่ยก็คงจะมีคน เอ่อยอมคืนเบี้ยบ้างแต่บางคนก็ยังถือกรมธรรม์ต่อไปเพราะ
อือฮึ
จนกว่าจะหมดอายุไป
ถือว่า เอ่อยังมีสิทธิ์อยู่ก็หวังว่าจะถือต่อไป
ใช่
อืม
ทีนี้
ใช่
เมื่อยังถือต่อไป มันก็ไม่เข้าเกณฑ์ที่กคปภจะให้ให้ให้เลิกกิจการเพราะว่าเอ้ยคุณยังมี
อนุญาตให้เขาเลิกกิจการ
ใช่ครับ
กรมธรรม์ค้างอยู่ เขาก็ต้องทู่ซี้ไปเรื่อยๆ
แต่เนี่ย
จนกระทั่งเงินเขาหมดแล้วก็โดนเพิกถอนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยคนที่คนที่ต้องรับรับภาระหนักอ่ะคือกองทุนละ
ค่ะ อืม
หมายถึงว่าหลังจากเพิกโดนเพิกถอนเพราะภาระหนี้มันจะ
ถ้าจะโดนเพิกถอน
ใช่
ไปตกกับกองทุน
ค่ะ
ใช่ครับกองทุนประกันวินาศภัยต้องรับตรงนี้แล้วถ้าอย่าลืมนะว่าตอนที่เขาโอนโอนนอนโควิดออกไปเนี่ย
อืม อืม
ทรัพย์สินมันตามไปด้วยนะ
อืมอืม
อืม
ทีนี้ทรัพย์สินตามไปด้วยปุ๊บตัวตอนชำระบัญชีเนี่ยทางกองทุนประกันวินาศภัยก็คงมี ได้ทรัพย์สินมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วล่ะ
ค่ะค่ะ
อืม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 
อืม
งั้นแปลว่าตอนเนี้ยอาคเนย์ต้องพยายาม พี อาร์ หรือประชาสัมพันธ์เรื่องของการคืนเบี้ยอะไรต่าง ๆ ให้ลูกค้าของตัวเองเนาะ
ใช่วันนี้แหละสุดท้าย
ฮะ
ซึ่งมันยาก
วันนี้วัน
ยังไงมันก็ไม่มีทาง
วันที่เจ็ดเนี่ย
เนาะ
ไม่มีทางที่จะคืนหมดหรอก
อ่า
ก็ผมต้องบอกว่า
อืม
ใช่
เอ๊ะมันเป็นเงื่อนไขที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้
เนาะ
ในการขอเลิกกิจการอะ
อืม
แล้วลูกค้าบางคนถือกรมธรรม์ก็ไม่เคยมาเปิดดูเนาะ บางคนก็ไม่รู้จนกว่าจะมีปัญหากับบริษัทนั้น ๆ ถึงจะมาเปิดดู อ๋อ ฉันซื้อของบริษัทนี้ไว้เหรอเนี่ย
อ่าแบบผมยังไงผมเนี่ยผม
เออ
เปิดดูตอนนี้
เออ มันมาถึงจุดที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ทีนี้พอมันขอเลิกกิจการไม่ได้เพราะว่ามันโอนถ่ายกรมธรรม์ไม่ได้มันก็ต้องโฮไว้ไปเรื่อยๆแล้วก็รอลุ้นไปจนนู่นอ่ะ
ไม่หมดเออ โอ๊ย
ถ้าเงินหมดก่อนสายป่านหมด
อืม
อืม
ก็หมด
ค่ะ
แล้วก็โดนเพิกถอนใบอนุญาต
ใช่ คือตอน ใช่ครับคือตอนนี้ที่ผมมองที่อาคเนย์ทำเลยเนี่ยหรือที่คปภก็อนุมัติให้อาคเนย์ทำเลยเนี่ย ก็คือเพื่อจำกัดผู้เสียหาย
อืม
อืม
นะครับอย่างเช่นจำกัดพวกนอนโควิดคุณว่ามันเสียหาย
อืม อืม
ค่ะ
นะครับพวกนอนโควิดพวกซื้อประกันรถยนต์ต่างๆเนี่ย
อืม
แทนที่คุณจะได้เบี้ยคืนตามสัดส่วน
ขึ้นฝั่งไปก่อนขึ้นฝั่งไปก่อน
อ่าคุณขึ้นฝั่งไปก่อนเลยเคลียร์คนเคลียร์กลุ่มนี้ไปก่อน
อืมๆ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็มาดูที่ตัวโควิดโควิดคนที่ยังไม่เป็นยังไม่ป่วยอ่าคุณจะเอาเบี้ยคืนไปก่อน
อืม
คือจำกัดความเสียหายแต่ละคนออกไปหมด
อืม
อืม
สุดท้ายมันเหลือเฉพาะ กลุ่มคนที่เคลมแต่ยังไม่ได้ตามแล้วก็จ่ายกลุ่มกลุ่มนั้น
ค่ะ
อืมเดี๋ยวพวกที่ดื้อ
นะครับหรือว่ากลุ่มคนที่รอ
อืม
อ่าคนที่อยากจะรอลุ้นต่อบอกอาจจะได้มีบางคนคิดนะบอกว่า คืนทำไม
อืม
เพราะว่าอาจจะคิดบอกว่าซื้อใหม่มันซื้อไม่ได้แล้วอย่างนี้
อืมอืมอืม
เออๆ ๆ ๆ
อ่า
เออ ก็น่าเห็นใจ คือน่าเห็นใจเจ้าหนี้ประเภทอื่น ๆ ของเขาด้วยเนาะ คือพวกอู่รถ อะไรอย่างงี้ด้วย
อ่าอันนั้นเขาใช้เขาใช้ไอ้พันแปด
ใช่ โรงวันโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
เขาใช้พันแปดไปเรื่อยๆก่อนสำหรับ
อืม
อืม
ตอนนี้นะ
ค่ะ
อืมแต่ถ้าเขาโดนเอ่อถึงขั้น
เพิกถอนมา
เพิกถอนก็อันนั้นก็อันนั้นก็ไปรอรับกองทุนอ่ะ <laughs> อืม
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 ซึ่ง คปภ. ก็
คือดูแล้วไงมันก็จบไม่สวยนะงานเนี้ยนะเอ่อที่สุดก็คืออาคเนย์คงคงคงไม่ไม่ไม่ได้ถอนถูกถอนใบอนุญาต
คือคืองานนี้อ่ะ คือ ใช่
โดยสมัครใจด้วยตัวเอง
เลิก อืม
ใช่ไหม
อืม
ง แล้ว คปภ.
คืองานนี้อ่ะ
ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรล่าสุด ล่าสุดอะไรออกมาอีกเลยเนาะ
อ๋อ คือตรงนี้คือล่าสุดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ณวันนี้คือคปภเองก็อนุมัติให้อาคเนย์ถึงตามพวกนี้
อืม
คือตอนแรกเนี่ยตอนแรกถ้าเราจำได้เนื้อข่าวแรกสุดเลยเนี่ย
อืม
อาคเนย์บอกว่าจะโอนพอร์ตทั้งหมดเนี่ยไปที่อินทรประกันภัย
ค่ะ
อืม
อ่าที่เราโอนไปที่อินทรประกันภัยเนี่ยอินทรประกันภัยก็เป็นในเครือของอาคเนย์นั่นแหละเครือเดียวกัน
มันก็มันก็ต้องไปแบกภาระอีกอืม
อ่าที่มันไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีประเด็นหนึ่งที่ว่าสมมติสมมติผมซื้อประกัน ผมซื้อประกันเพราะผมไว้ใจอาคเนย์
อืม
อ่าแต่ผมรู้จักอินทรา
อืม
หรือว่าแต่นี่วันดีคืนดีบอกว่าโอนผมไปให้อินทราผมก็บอกเฮ้ย
ค่ะ
อะไรกัน
อืม
อือ ๆ ๆ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางคปภก็เลยเข้ามาช่วยตรงนี้บอกว่า คุณโอนไปที่อินทรประกันภัยเจ้าเดียวไม่ได้นะ
อืม
ค่ะ
นะครับจะต้องเหมือนกับเพื่อป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับก็ต้องโอนให้กับบริษัทประกันอื่นด้วย
อืม
อืม
อ่านี่มันก็เป็นที่มาของสามสิบเอ็ดบริษัทประกัน
อืมอืม
อันนี้เราเป็นที่มาของสามสิบประกันนะครับเกิดเขาจะโอนย้ายพอร์ตผมเนี่ยโอนย้ายกรมธรรม์ผมไปที่บริษัทประกันอื่นผมก็ต้องมีสิทธิ์เลือกไง
ผมต้องเลือกได้อ่า
ค่ะ
อ่าผมเอ้ยผมไม่เอาละ สมมติผมไม่เอาเจ้านี้ผมอยากจะได้เจ้านี้ผมก็เลือกได้
อืม
อืมอืม
นะครับอืม
อืม
<chuckles> ก็น่าเห็นใจเนาะ เขาอุตส่าห์แสดงความรับผิดชอบเต็มที่แล้ว แต่ก็ว่าไม่ได้ ลูกค้าที่ไม่ยอมคืนก็ไปบังคับเขาไม่ได้
อืมลูกค้าที่ไม่ยอมคืนเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับเพียงแต่เราเรามาคุยให้ฟังว่าถ้าคุณไม่คืน
ค่ะ
คุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างแค่นั้นเองนะครับ
อืมอืม
อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็ตอบไม่ได้นะว่าสุดท้ายจบอาจจบยังไงแต่จบอย่างหนึ่งแน่ๆเลยคืออัคนีประกันภัยไม่มีจ้ะ
อืม ไม่มีแน่ไม่มีแน่
อืม
อ่า
อืม
คือไม่มีแน่นอนเพียงแต่ว่าไม่มีแบบไหนมากกว่าไม่มีเพราะโดนเพิกถอนหรือว่าไม่มีเพราะเลิกเอง
ค่ะ
อืมอืม
อืม ค่ะ
อืม
งั้นบริษัทอื่น
อืม
ๆ ที่รอดูว่า เออ อันนี้อาจจะเป็น เป็น model ให้ได้นี่ก็ มองไปทางไหนมันก็มืดหมดเนาะ
อืม
สำหรับอนาคตของบริษัทประกันภัยณ
ก็ก็ถ้าคุณอาจจะบอกว่าเป็นเป็นอะไรล่ะ
ยุคนี้ด้วยเนาะ
case study คนอื่นจะทำตามเนี่ยผมผมก็พูดบ่อยว่าผมไม่มีใครอยากจบแบบนี้หรอก
เนาะ เขาก็รักธุรกิจ
อืม
อืม
ทั้งนั้นแหละทำธุรกิจมา
เพราะฉะนั้นบางบริษัทที่เขายังมีสายป่านเขาก็ต้องยอมทู่ซี้ไปเอาวะ
ใช่
อืม
โดนก็โดนก็ต้องยอมเจ็บ
อืม
อืม
เพื่อรักษาใบอนุญาตไว้ประกอบธุรกิจต่อไป
อืม
แล้วก็ต้องรักษาลูกค้ากลุ่ม
ทีนี้
อืม
อื่น ๆอีก
มันก็อยู่ที่ใครขายไปมากน้อย <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้
ใช่
ตอนนี้อาคเนย์ขายไปเยอะ
อืม แล้วก็ยอดเคลมก็สูง
กลุ่มกลุ่มที่ดูน่าเป็นห่วงเนี่ยอาจจะเป็นสินมั่นคงที่เขาก็พยายามหาผู้ร่วมทุนเพิ่มทุนอะไรอยู่ซึ่งก็ก็ยาก
ค่ะๆยาก อืม
ซึ่งเขาก็มีอยู่ในพอร์ตเยอะซะด้วยเหมือนกัน
ค่ะอืม
เพราะนั้นเขาก็อันนี้เขาก็ต้องลุ้นไปเรื่อยๆยอมเจ็บไปเรื่อยๆอืม
ค่ะ อา อันนี้คือสถานการณ์เนาะของบริษัทประกันภัยต่าง ๆ ทั้ง Non โควิด และโควิด สิบเก้าเองด้วย
ก็ต้องยอมรับมันเป็นวิบากกรรมของของบริษัทประกันเลยจริงๆนะอืม
ธุรกิจ ค่ะ ค่ะ อ่าวันนี้ขอบพระคุณคุณสาธิตนะคะ
ใช่
มาพูดคุยกันวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนก็ลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ